สวัสดีครับ ผมแบม จาก Kaiju Kingdom Kaiju Story ตอนนี้จะมาชวนทำความรู้จักกับ คิงซีซาร์ สัตว์ผู้พิทักษ์แห่งเกาะโอกินาวา ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับคิงซีซาร์ ผมต้องขอพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ ชิสะ สัตว์ในตำนานของโอกินาวา เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีส่วนผสมของสุนัขและสิงโต รูปปั้นของชิสะสามารถพบเห็นได้ในพื้นที่ทั่วไปของจังหวัดโอกินาวา มีการวางรูปปั้นของพวกมันอยู่ทั้งบนหลังคา ประตูหน้าบ้าน หน้าโรงพยาบาล ตึกสำนักงาน ร้านขายของ หรือแม้แต่ประตูหน้าโรงเรียน การวางชิสะอยู่หน้าประตูบ้านหรือบนหลังคานั้น เป็นความเชื่อว่ามันจะช่วยขับไล่ความชั่วร้ายออกไป และนำโชคดีมาให้ผู้อยู่อาศัย ทำหน้าที่เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ป้องกันสิ่งที่ชั่วร้ายอยู่ด้านหน้าของอาคาร ซึ่งเจ้าชิสะก็เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่รวมสืบทอดมาจากฟูด็อกหรือสิงโตจีน ในตำนานของประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ และทำหน้าที่ป้องกันภัยอยู่บริเวณรั้วหน้าบ้านเช่นเดียวกัน และชิสะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการสร้างตัวละครคิงซีซ่านั่นเอง โดยที่ในญี่ปุ่นจะเรียกตัวละครไคจูในหนังตัวนี้ว่าคิงชิสะ
คิงซีซาตาคิจา
แต่พวกเขาต้องการเปลี่ยนชื่อมันให้ออกเสียงได้ง่ายขึ้น เมื่อนำหนังไปฉายที่ประเทศฝั่งตะวันตก จึงต้องเปลี่ยนมาลงเอยที่ชื่อคิงซีซาร์เป็นชื่อทางการในภาษาอังกฤษของตัวละครนี้ครับ ในระหว่างขั้นตอนที่กำลังเริ่มสร้างหนัง Godzilla ปะทะเมกะก็อดซิลล่า อากิฮิโกะฮิกุจิ รับหน้าที่ออกแบบสัตว์ประหลาดตัวใหม่สำหรับเป็นพันธมิตรที่จะมาช่วยก็อดซิลล่าและแองกิรัสต่อสู้กับหุ่นเหล็กจากต่างดาว โดยที่แต่เดิมแล้ว เจ้าไคจูตัวใหม่นี้จะมีชื่อว่าคิงเบากัน โดยที่อากิฮิโกะฮิกุจิก็อ้างอิงตัวละครจากสัตว์ในตำนานของโอกินาวาอย่างเจ้าชิสะ และจะได้ช่วยต่อสู้กับศัตรูอวกาศวายร้ายทั้งสองตัว อย่างไก่กัน และเมกะก็อดซิลล่าในหนังเรื่อง Godzilla ปะทะเมกะก็อดซิลล่าแต่ทว่าเมื่อบทของหนังถูกพัฒนาต่อ และจำเป็นต้องลดปัญหาในด้านต้นทุน จึงต้องถูกปรับแก้เรื่องราวใหม่ แองกิรัสถูกลดบทบาทในหนังให้น้อยลง ทำให้มันไม่ได้ออกมาร่วมต่อสู้ในตอนจบ รวมไปถึงไก่กันที่สุดท้ายก็โดนถอดออกจากหนัง แต่นั่นก็เป็นข้อดี เพราะมันเป็นการเพิ่มความน่าเกรงขามให้กับตัวละครใหม่ อย่างเมกะก็อดซิลล่าแสดงให้เห็นว่ามีมันเพียงแค่ตัวเดียว ก็โชว์เทพล้มไคจู2ตัวได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร ทางด้านพลังและความสามารถคิงซีซาร์นั้นมีพลังทางด้านร่างกายที่แข็งแกร่ง ความคล่องแคล่วว่องไว และความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด มีพละกำลังที่แข็งแรง พลังพิเศษของคิงซีซาร์นั้นก็คือการดูดซับลำแสงของศัตรูเข้าไปในดวงตา แล้วยิงสะท้อนกลับออกไปจากดวงตาอีกข้าง แถมว่ากันว่า พลังที่ดูดซับเข้าไปในดวงตานั้น เมื่อยิงสะท้อนกลับออกไป จะมีประสิทธิภาพที่แรงกว่าของศัตรูเพิ่มเป็นเท่าตัว แต่ความสามารถนี้ก็มีให้เราได้เห็นแค่ในหนังเรื่อง Godzilla ปะทะเมกะก็อดซิลล่าฉบับปี 1974 ของยุคโชวะเท่านั้นครับ แถมในภาค Final War ยังมีความเฉลียวฉลาดมากพอที่จะใช้แองกิรัสมาเตะเป็นลูกฟุตบอลหนาม ในขณะที่ต่อสู้กับก็อดซิลล่าในฉากนี้ก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมได้ไม่น้อยครับ เรื่องราวในหนัง Godzilla ปะทะเมกะก็อดซิลล่าฉบับปี 1974 คิงซีซาร์เป็นเทพผู้พิทักษ์ประจำตระกูลอาซูมิแห่งหมู่เกาะโอกินาว่า จากคำทำนายและภาพนิมิตรางร้ายของนามิสาวผู้สืบทอดตระกูลอาซูมิบอกว่าจะมีสัตว์ประหลาดที่เป็นภัยร้ายเตรียมจะคุกคามโลกและมีเพียงแค่คิงซีซาร์และสัตว์ประหลาดอีกตัวที่จะสามารถหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ได้ แต่ว่าคิงซีซาร์หลับไหลอยู่ภายในสถานที่ลึกลับ รอเพียงแค่จังหวะที่จะถูกปลุกขึ้นเมื่อถึงเวลาคับขัน สัตว์ประหลาดที่เป็นมหันตภัยร้าย ถูกเผยว่าแท้จริงแล้วเป็นหุ่นยนต์ก็อดซิลลาของพวกมนุษย์ต่างดาวจากดาวเคราะห์หลุมดำที่ 3 พวกเอเลี่ยนส่งพรรคพวกให้ออกสืบหาและขโมยเทวรูปชิสะวัตถุโบราณที่สามารถใช้เผยตำแหน่งที่หลับไหลของคิงซีซาร์ แต่แผนการแย่งรูปปั้นชิสะของเหล่าวายร้ายก็ล้มเหลวไปหลายครั้ง พวกตัวเอกของเราก็สามารถนำรูปปั้นชิสะ ไปวางไว้ที่ตำแหน่งตรงตามคำทำนายทำให้ทุกคนได้เห็นสถานที่ที่เทพผู้พิทักษ์กำลังจำศีลอยู่
キングシーサー。
พวกเอเลี่ยนรีบออกคำสั่งให้เมกะก็อดซิลลาเดินทางไปฆ่าคิงซีซาร์ก่อนที่มันจะตื่นขึ้น นามิทายาทแห่งตระกูลอาซูมิรีบวิ่งไปที่ชายหาดเพื่อขับร้องเพลงประจำตัวของคิงซีซาร์เพื่อปลุกให้สัตว์เทพผู้พิทักษ์ตื่นขึ้นและเผชิญหน้าต่อสู้กับเมกะก็อดซิลลา จริงๆคือร้องยาวจนจบทั้งเพลงเลยครับ
キング。
ในที่สุดคิงซีซ่าก็ตื่นขึ้นมาทันเวลา แล้วเข้าต่อสู้กับเจ้าอสูรเหล็กอย่างสุดความสามารถ โดยในทีแรกนั้น มันใช้ความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิด กับพลังสะท้อนลำแสงจากดวงตา แต่เพราะความฉลาดร้ายของเจ้าเมกะก็อดซิลลา เมื่อมันเรียนรู้ความสามารถของฝั่งตรงข้ามจนเข้าใจ มันก็เปลี่ยนวิธีการโจมตี มาใช้จรวด missile ที่นิ้วมือแทน ทำให้คิงซีซาร์ไม่สามารถสะท้อนพลังกลับได้ รวมไปถึงการโจมตีแบบหนักหน่วงในช่วงท้ายเรื่อง ก็คงไม่มีจังหวะที่ดีพอ ที่จะให้คิงซีซาร์สามารถสะท้อนการโจมตีกลับได้ เมื่อคิงซีซาร์พลาดท่าถูกเมกะก็อดซิลล่าเล่นงานจนเกือบตาย ในจังหวะคับขันนั้นก็อดซิลล่าตัวจริงก็โผล่ขึ้นมาจากทะเล แล้วเข้า tag team กับคิงซีซาร์รวมต่อสู้ในศึกตัดสินชะตาโลกที่เกาะโอกินาว่า ทั้งคู่ร่วมมือกันต่อสู้กับเมกะก็อดซิลล่าที่มีพลังสุดแข็งแกร่ง จนสามารถเอาชนะหุ่นยนต์มหาปลัยจากนอกโลกได้สำเร็จ เมื่อจบศึก ไคจูทั้งสองตัวก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเองก็อดซิลล่าว่ายน้ำกลับไปในมหาสมุทร ส่วนคิงซีซาร์เดินกลับไปนอนหลับไหลอยู่ที่ถ้ำแบบชิวๆ แต่ใน Final War จะเป็นหนังที่แยกเดี่ยวออกมาเป็นเนื้อเรื่องของตัวเอง และไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับหนังในยุคโชวะ เฮเซ หรือว่ามิเลเนียมใดๆเลย ให้มองว่า Godzilla Final War เป็นหนังจักรวาลแยกออกมาเลยก็ได้ครับ คิงซีซ่าในภาพยนตร์ Godzilla Final War ความเป็นมาของมันนั้น ไม่ได้ถูกระบุเอาไว้ชัดเจน ส่วนบทบาทของคิงซีซ่าในหนังเรื่องนี้ก็เหมือนกับไคจูตัวอื่นๆที่ถูกพวกเอเลี่ยน X ควบคุมสมองให้ออกทำลายสถานที่ทั่วโลก โดยที่คิงซีซ่าก็ออกอาละวาดทำลายสถานที่ ที่ซึ่งเป็นดินแดนที่มันปกป้องเอง นั่นคือจังหวัดโอกินาวา ภายหลังที่ก็อดซิลล่าตื่นขึ้นจากขั้วโลก และออกเดินทางไล่เก็บสัตว์ประหลาด ที่พวกเอเลี่ยนส่งกระจัดกระจายไปทั่วโลก คิงซีซ่าก็เป็นหนึ่งในไคจู ที่ถูกเอเลี่ยนส่งให้มา tag team ร่วมกับราดอน และแองกิรัส ถ้าสังเกตดูให้ดี ทั้ง3สหายไคจู เคยเป็นเพื่อนร่วมรบกับก็อดซิลล่ามาก่อนในยุคโชวะทั้งนั้น ถึงแม้จะเป็นการต่อสู้แบบ3รุม1แต่ด้วยความเทพของก็อดซิลล่าในภาคนี้ทำให้การต่อสู้ทุกอย่างจบลงอย่างรวดเร็ว ก็อดซิลล่าสามารถล้มแก๊งฟุตบอลทีมชาติไคจู ให้ล้มลงไปนอนกองหมดสภาพ แล้วเดินจากไป โดยไม่ฆ่าทั้ง3ตัวทิ้ง คิงซีซาร์เคยปรากฏตัวในหนังก็อดซิลล่าทั้งหมดเพียงแค่2เรื่องเท่านั้น ได้แก่ก็อดซิลล่าปะทะเมกะก็อดซิลล่าในปี 1974 และไม่ได้มีบทบาทในหนังก็อดซิลล่าอีกเลย จนกระทั่งถึงปี 2004 ริวเฮ คิตามุระ ผู้กำกับ Godzilla Final War ชื่นชอบภาค Godzilla ปะทะเมกะก็อดซิลล่าจากปี 1974 มากๆ และคิงซีซาร์ก็เป็นหนึ่งในตัวละครโปรดของเขา ทำให้มันถูกเลือกให้กลับมาปรากฏตัวในหนังก็อดซิลล่าเรื่องนี้ด้วย หลังจากที่มันหายหน้าหายตาไปนาน ตั้งแต่ยุคโชวะ คิงซีซาร์ก็ได้มีโอกาสกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งใน Godzilla Final War หนังใหญ่ที่รวมมิตรการกลับมาของไคจูในแฟรนไชส์ Godzilla ซึ่งนั่นก็เป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของ King Caesar ในแฟรนไชส์ของหนัง Godzilla จนถึงปัจจุบัน ถึงจะไม่ได้กลับมาอยู่ในเวอร์ชันหนัง แต่ King Caesar ก็ได้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ใน comic Godzilla Rulers of Earth ซีรีส์ comic Godzilla เรื่องยาวที่สุดของค่าย IDW มันได้ปรากฏตัวในฉากย้อนอดีต เข้าต่อสู้กับเมกาลอน เพื่อปกป้องเกาะโอกินาว่า ถึงแม้ว่าคิงซีซาร์จะไม่ได้มีบทบาทที่สำคัญกับเนื้อเรื่องใน comic มากนัก แต่มันก็ยังได้ซีนโดดเด่นในช่วงถ่ายเรื่อง โดยเฉพาะตอนสุดท้าย ที่มันได้ร่วมรบกับก็อดซิลล่า คิงซีซาร์เป็นตัววิ่งนำหัวแถวกองทัพไคจูจากดาวโลก ดาหน้าเข้าปะทะกับพวกไคจูจากต่างดาว ถ้าเพื่อนๆชาวไคจูชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง Kaiju Kingdom กันด้วยนะครับ ถ้าหากว่าใครที่มาใหม่ ผมมีสร้าง playlist สำหรับรายการพอดแคสต์ คลิปสรุป comic และ Kaiju Story เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปกดดูวิดีโอของ Kaiju Kingdom ได้ยาวๆ ตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนล่าสุดกันเลย Kaiju Story ในครั้งต่อไป จะเกี่ยวกับตัวละครไคจูในยุคโชวะตัวไหน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับชาวไคจู